นี่ครับ โอ้น่าอร่อยมากเลย ไก่ทอดนี้ 20 บาท ไข่ต้ม2ใบ 10 บาท ข้าวเหนียว1ห่อ10 บาทนะครับ น้ำแดงมะนาวโซดานี้ น่าจะ25 บาท ส้มตำนี่ก็น่าจะ 80-90 บาทนะครับ เพราะว่าเป็นอาหารทะเล ทั้งหมดนี้รวม 134 บาทครับ เดี๋ยวว่าแล้วก็ลองชิมเลย